สวัสดีครับ วันนี้ 22 สิงหาคม 2568 การประชุมคณะทำงานระดับเลขานุการหรือ RBC ระหว่างกองทัพภาคที่ 1 ของไทยและภูมิภาคทหารที่ 5 ของกัมพูชา ได้ข้อสรุปสำคัญในช่วงคืนที่ผ่านมา พลตรีสุรวิทย์แดงจันทร์เสนาธิการกองทัพภาคที่ 1 ในฐานะประธานคณะทำงานฝ่ายไทย เปิดเผยว่าข้อตกลงเกิดขึ้นในเวลาตี 2 นาฬิกา มีเนื้อหาหลัก 3 ประเด็น ประเด็นแรก 2 ประเทศจะร่วมมือกันเก็บกู้ทุ่นระเบิด เนื่องจากไทยและกัมพูชาเป็นภาชีอนุสัญญาออตตาวา ประเด็นที่ 2 คือความร่วมมือปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ในพื้นที่คลองลึกปอยเปต ซึ่งฝ่ายกัมพูชายอมรับ และเสนอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติกัมพูชาเข้ามาร่วมแก้ปัญหา และประเด็นที่ 3 คือการจัดตั้งชุดประสานงานชายแดนหรือ CG ขยายผลถึงคณะกรรมการชายแดนท้องถิ่นหรือ TBC เพื่อรองรับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในพื้นที่อ่อนไหวอย่างตาพระยา โคกสูม อรัญญประเทศ และคลองหาด โดยคณะทำงานย่อยจะประกอบด้วยทหาร พลเรือน และผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที อย่างไรก็ตามประเด็นที่ 4 ซึ่งฝ่ายไทยเสนอเรื่องการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดน กัมพูชาไม่รับในที่ประชุม และให้ไปหารือต่อในเวทีคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา หรือ JBC โดยแม่ทัพภาคที่ 1 ย้ำว่า เรื่องนี้จะต้องไปต่อยอดในเวที GBC ครั้งหน้าแทน นี่ถือเป็นพัฒนาการสำคัญที่สะท้อนความร่วมมือในการแก้ปัญหาเร่งด่วนระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้าน ขอบคุณที่ติดตามข่าว อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตาม เพื่อไม่พลาดสรุปข่าวประจำวันครับ